EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist วันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะเราก็ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่บรรยากาศของการทำงานพอพูดถึงการทำงานทำไมเสียงเครืออย่างเงี้ย <laughs> เราเป็นคนขยันแหละวันนี้เรายังซ้อมอยู่กับคุณผู้ฟังวันนี้เราซ้อมทำงานกับเพลงอย่างนี้มันต้องรักนะคะสำหรับเสือใหญ่ต่อกันที่จนนิรันดร์นุนิว นักศึกษาเจ้าขุนเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอสครับ แค่เธอยิ้มและปิดท้ายที่ คนละชั้นเจ้านายวันนี้ตระกูลเจ้าเขามาเพราะว่าเหมือนมาให้ต้อนรับพ่อตัวเองนะคะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังจริงๆอ้อมต้องบอกคุณผู้ฟังตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วแล้วแหละแต่ความจำอ้อมเลอะเลือนนิดนึงเลยไม่ได้มีโอกาสบอกคุณผู้ฟังให้เตรียมตัวว่าวันนี้นะคะอ้อมจะคุยกับพี่เจ J E T R I N วัฒนศิลป์คนที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีของเขาประเด็นมันอยู่ที่ตอนที่ทีมงานบอกว่าพี่อ้อม คุยกับพี่เจนะแล้วพี่เจจะมีของรางวัลมาให้ให้อะไรวะ ให้เสื้อหรือให้อะไรให้บัตรคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตที่พี่เจกำลังจะเล่นที่กำลังจะมาคุยกับเราแล้วคุณผู้ฟังเขาไม่ได้ให้ธรรมดาเมื่อกี้ย้ำนักย้ำหนาเลยนะถ้าผิดนี่กระโดดศอกใส่หน้าเลยนะไม่ได้หน้าพี่เจนะคะหน้าทีมงานเพราะว่าถ้าศอกใส่หน้าพี่เจน่าจะไปไม่ถึงเพราะขาเขายาวครับเข้ามา ก็คือเราจะมีบัตรคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นของพี่เจให้กับคุณผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับเราโดยที่ยังไม่มีกติกาหรอกว่าอะไรยังคิดไม่ทัน ประเด็นคือ บัตรใบละ 6,000 บาท 6,000 บาทนะคะคุณผู้ฟัง ตอบคำถามเนี่ย1คนจะได้2ใบเพื่อที่จะได้มีคนไปดูด้วยคุณจะชวนแฟนไปดูก็ไม่ติดคุณจะไปกับบุพการีก็ได้คุณจะโชว์ความรักความกตัญญูกับใครก็ได้คุณจะไปยังไงก็ได้ หนึ่งคนตอบได้2ใบทั้งหมดมี5รางวัลย้ำนักย้ำหนาว่าอ้อมเข้าใจถูกเพราะถ้าผิดทีมงานต้องควักนะคะอ้อมไม่เกี่ยวเอาอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะก็ต้องบอกกันซึ่งหน้าบ่าย 3 โมงกับอีก29นาทีตอนนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่เจค่ะ
อีไรเอ่ย
กาแฟอะไรชอบปฏิเสธ เฉลย อเมริกาโน่
กลับมาหาเธอ โดยรู้ดีว่าวันนี้ต้องเจอ
ปล่อยให้เขาฟังเสียงเขาเองนะในโทรศัพท์
เธอมีคนใหม่ เจอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกั แต่ยังไงก็คงต้องมา
สวัสดีพี่เจค่ะ
ก็
สวัสดีอ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะพี่เจนะคะขอต้อนรับพี่เจนะคะเข้าสู่
สวัสดีครับ
EFM ที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วนะคะ
คลาสสิกมากไม่ได้คุยในรายการวิทยุมันนานมาก
นานมากแล้วเพราะว่าพี่เจจะส่งแต่เจ้าขุนเจ้านายเจ้าขุนเจ้านายเจ้าขุนเจ้านายมาสลับกันตลอดเลยนะคะ
ใช่ฮะเราส่งสมุนเราไปนะฮะ
ตลอดนะคะเวลาซิงเกิลของตระกูลเจ้าก็อ่ะมาหาพี่อ้อมกันไปนะคะวันนี้พี่อ้อมเลยต้องสัมภาษณ์พี่อ้อมอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
พี่เจยุ่งอยู่ไหมคะตอนนี้ขอเวลาสั้นๆ
ไม่ยุ่งเลยวันนี้รออ้อมโดยเฉพาะตื่นมาทานข้าวรอที่จะมาแบบตื่นเต้นที่จะไม่แบบเขาเรียกว่าสมัยก่อนเราเรียกว่า phone in
ค่ะ
เป็นการ phone in ที่แบบรู้สึกว่าได้ feeling ของยุค 90 น่ะ
ใช่แล้วเราต้องนำด้วยเพลงก่อนแล้วเป็นเพลง
ตื่นเต้นมาก
90 ของแท้
ใช่แล้วแล้วก็ดีเจก็จะเอานิ้วไปจับปุ่ม fade เพลงลงแล้วก็พูดแทรกเข้ามันคลาสสิก
ถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้าขืนปล่อยเปิดจบนี่น่าทางจะไม่ได้คุยกับคุณผู้ฟังแล้วก็ไม่ได้คุยกับพี่เจ
มันไม่มีเสียง
<coughs> นี่คือคาใจนะคะพี่เจจำได้ไหมคะมันคืออัลบั้มที่เท่าไหร่
คาใจอยู่ในอัลบั้มที่2ครับ108,900ครับ
อัลบั้มที่2ตอนนั้นคือปีอะไรคะพี่เจ
พี่เจว่าน่าจะอยู่ช่วงราวๆปี36 37
ช่วง36 3
2536 2537ใช่
2 ช่วงนั้นนะคะและเป็นเพลงที่ยังคงทำงานมาได้ดีอย่างเสมอตลอด30ปีที่ผ่านมาไม่ว่าพี่เจจะเล่นคอนเสิร์ตกี่ครั้งไม่ว่าสเกลคอนเสิร์ตจะไซส์ไหนก็แล้วแต่เพลงนี้ยังคงทำงานได้ดีมากพี่เจรู้สึกยังไงกับเพลงเพลงนี้คะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ไหนหรือจะเวทีไหนอะไรก็ตามเพลงนี้คือจะต้องมีอยู่บนเวทีนั้นน่ะมันเป็นเพลงแบบ มันเป็นเพลงบังคับอ่ะมันเป็นเพลงแบบว่าแบบสมมติถ้าเรียนหนังสือมันเป็นวิชาบังคับอ่ะหยุดมันไม่ร้องไม่ได้ถ้าไม่ร้องคือคนดูก็กูยังไม่ได้ดูอ่ะมาไม่ถึงอ่ะ
มันเหมือนไม่จบไม่ complete ใช่ไหมคะอันเนี้ย
มันเหมือนไม่จบใช่ใช่แล้วก็ทุกวันนี้คือ ช่วงทัวร์คอนเสิร์ตในระยะ หลังๆ
ค่ะ
ในหลายๆปีที่ผ่านมาคาใจจะเป็นเพลงใน playlist สุดท้ายที่เล่น
โอ้ กลายเป็น playlist สุดท้ายทั้งที่เราจะเห็นพี่เจเนี่ย
ใช่
entertain คนและชวนโดดกันตลอดนะคะแต่เพลงนี้กลับเป็นเพลงปิดเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าคนไปเที่ยวผับจะใช้เพลงช้าเป็นเพลงปิดป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ คือใช่ครับหมายความว่ามันเป็นเพลงช้าใน playlist ของเพลงช้า
อ่า
ที่เป็นเพลงสุดท้ายใช่ก็คือจะเลือกเป็นเพลงนี้เพราะว่าเหมือนใน
อืม
playlist เราก็จะอั้นคนไง
อืมอืม
เราก็จะร้องเพลงนู้นเพลงนี้เพลงนั้นเพลงนี้แล้วทุกคนก็ทำไมมึงไม่ นี้สักที อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
เออ
สักที
รอ
แล้วเราก็พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะได้แหมมาซิอะไรเงี้ย
มามันต้องมาแล้วมันต้องเจอซึ่งในคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทำให้พี่เจได้มาคุยกับเรา เราจะเรียกว่ามันเป็นการ
ครับ
comeback คอนเสิร์ตเดี่ยวแบบ official แบบเนี้ยในรอบ
ใช่ใช่
6 ปี ครั้งสุดท้ายก่อนที่พี่เจขึ้นครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายพี่เจจำได้ไหมคะตอนนั้นคืออันที่ Impact ป่ะคะ
ถ้าเป็นเดี่ยวอ่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นเดี่ยวเดี่ยวคอนเสิร์ตแบบโซโล่เดี่ยวเนี่ยใช่สุดท้ายคือ
อ่าฮะ
Impact Arena ก็คือช่วงในระยะประมาณก่อนโควิดอะนะก็จะมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
JDNA ขึ้นสองรอบที่ Impact แล้วก็มา
อือฮึ
JDNA Extreme สองรอบในปีนั้นน่ะมันไปเพิ่ม encore เป็นสี่รอบ
ใช่ ใช่
แล้วก็มาเป็น J Adrenaline 360 องศาที่เป็นเวทีอยู่ตรงกลาง Impact อันนั้นก็อีกอันหนึ่งอันนั้นคือเดี่ยวสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็จะเจอประสบพบโควิดก็หยุดไปเลยใช่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ซึ่งตอนนั้นจำได้เพราะ Impact เนี่ยพี่เจจองเต็มจองเต็มจองแบบเพราะว่าคนเขาเรียกว่าเราตอนนั้นอย่าเรียกว่าอั้นคอนเสิร์ตกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะตอนนั้นมันก่อนโควิดเรียกได้ว่าเราอั้นความสนุกแล้วเราคิดถึงบรรยากาศแล้วเรารู้ว่าพลังงานที่เราจะได้จากพี่เจเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือคุณดูแถวสุดท้ายคุณก็ยังได้อยู่อะ เขาส่งถึง
ใช่ใช่อันนี้คือ
เขาส่งถึง
อันนี้เราชอบแบบเวลาคนมาที่ผ่านมาก่อนช่วงโควิดเลยเวลาคอนเสิร์ตแบบนั้นนะสเกลแบบนั้นนะคนจะต้องสนุกทุกที่นั่ง
อืม
คือมาแล้วก็ไม่ได้นั่งก็ตามสูตรที่สมัยก่อนแบบเก้าอี้มีไว้วางของอะนะ
ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่จะยืนใช่
พี่เจจะส่งถึงยัน Impact อะ คนที่นั่งอยู่บนสุดอ้อมมาก็ถึงทุกคนส่งถึงกันได้ตรงนั้นประสบการณ์จากวันนั้น6 ปีที่แล้วกับจริงๆพี่เจเล่นคอนเสิร์ตมาเกือบ30 ปีแล้วนะคะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเจอพี่เจฮอใหญ่ฮอใหญ่ก็คือฮออย่าง
ใช่
Impact หรือ Paragon หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
รวมไปถึง
ครับ
entertain แบบพี่เจจะไปเจอกับพวกเราแบบเฮ้ยไปตอนกลางคืนอ่ะเราจะเจอ <laughs> เราจะเจอเราก็จะรู้ว่าเราจะเจอแบบนั้น
เออเออเออ
อ่ะ
เออ
แต่อันเนี้ยที่กำลังจะเกิดอันนี้คือฉีกจากทุกครั้งป่ะคะ
ใช่ครับ มันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ คืออย่างที่เราคุยเมื่อกี้เราจะผ่านสเกลต่างๆ เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์แบบหมื่นคน จะหมื่นกว่าคน หรือว่าจะเป็นกี่รอบหรือจะเป็นแบบ ศูนย์การประชุมใหญ่ๆ หรืออะไรก็ตามมันผ่านมาหมดแล้วแล้วพอมาถึงวันนี้ด้วยความรู้สึกของเราเราแบบ เออ แฟนๆเขาก็ถามมาตาม inbox เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีเราก็มาถึงจุดตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะทำคอนเสิร์ตเองแต่ว่า
อือฮึ
อย่างที่บอกว่ามันผ่านมาเรารู้สึกว่าเออมันก็ทำมาหมดแล้วนะตรงนั้นเนี่ยเราก็อยากจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปก็เลยอยากจะเป็นคอนเสิร์ตที่ มีความใกล้ชิดพี่เจอ่ะไปได้ inspire มาจากพี่เจไปดูนั่งวันๆก็นั่งดู YouTube ดูอะไรไปก็ไปเห็นคอนเสิร์ตของ เอลวิส เพสลีย์ก่อนที่ท่านก่อนช่วงก่อนที่
ค่ะ
ตำนานท่านนี้จะเสียชีวิตเขาไปจัดคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัส
ค่ะ
แล้วก็เขาจะไปจัดในเหมือนละครเป็นโรงละครที่มันเป็นม่านแล้วเขาก็เดินลงมาเห็นไหมที่แบบที่นั่งคนดูมันจะเป็นบล็อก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 แล้วมีโคมไฟเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วเอลวิสก็จะเดินมาเสร็จช่วงนั้นก็จะเดินไปร้องตามโต๊ะไปนู่นไปนี่กับคนดูอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่ก็จะชอบมากอยากได้สเกลนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นความรู้สึกตรงนี้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะหาที่ไหนสักที่ที่มันเป็นคอนเสิร์ตใกล้ชิดแบบนี้มีไหมวะ
อืม
แล้วแฟนคลับแบบไม่ต้องเยอะขอเป็นแฟนคลับที่แบบ อ้อมนึกออกว่าแฟนคลับแบบ hardcore ที่โตตามเรามาเลยเป็นแฟนคลับฉันก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่แบบ
อืมอืมหืม อืม ค่ะ
ครูพี่เจอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมาลงตัวตรงนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เฮ้ยอยากจะทำแบบนี้โดยมีโอกาสได้ ไปหาจนกระทั่ง สถานที่แห่งนี้อยู่ดีๆก็ติดต่อคุยกับเรา
อือหือ
ว่าเอ้ยอยากจัดคอนเสิร์ตพี่เจแบบสเกลนี้เราก็แบบคืออะไรอย่างไรก็เลยไปเดินดูสถานที่ที่โรงละครสยามพิฆเนศที่สยามสแควร์มันเป็นโรงละครแล้วเราก็ไปดูสถานที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ อือหือ อืม
มันจุได้ 1,000 คนแล้วก็อยู่ในโรงละครซึ่งเป็นสเกลที่มองเห็นทุกคนเราไม่ต้องติดไมค์เขาก็ได้ยินเสียงเราอ่ะ
อือหือ
คือมันเป็นสเกลนี้ที่รู้สึกว่า เฮ้ยนี่คือสิ่งที่รอเลยมันสามารถลงไปกับหาเล่นกับคนดูและที่สำคัญโรงละครเนี่ยระบบของห้องของฮอลโรงละครมันจะเสียงดีมากเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยฉันต้องการแบบนี้มันก็เลยลงตัวมาได้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
อืม ค่ะ อืม สเกล happy นะคะชื่อคอนเสิร์ตคืออะไรพี่เจเอาพี่เจเป็นคนพูดเพราะถ้าอ้อมพูดเองทีมงานบอกว่าพี่อ้อมมันคือนั่งเล่นเฮ้ยแต่ในนี้มันไม่ได้เขียนนั่งเล่นเฉยๆไอ้นั่งใกล้
ไม่ใช่ เดี๋ยวนั่งเล่นนี่มันอยู่เอกมัย
ขอโทษไปเที่ยวมาบ่อย ขอโทษขอโทษขอโทษมันติดเราก็เคยเจอกันอยู่แถวนั้นนะตรงข้ามด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
เราแล้วก็ว่ากันไม่ได้อะ
โอเคใช่
ตกลงคอนเสิร์ตเราจะนั่งที่ไหนพี่
นั่ง คอนเสิร์ตมันชื่อว่ามันเป็นคอนเสิร์ตคือทางโรงละครเนี่ยเขามีคอนเซปต์อันนี้มาตลอดคือเป็นคอนเสิร์ตนั่งใกล้
ค่ะ
คราวนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่มันนั่งใกล้เท่าที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วเป็นสเกลที่พี่เจไม่เคยทำมาก่อนมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นคอนเสิร์ตนั่งใกล้ที่โรงละครสยามพิฆเนศฮอลล์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่สยามเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็เลยลงตัวตรงนี้แล้วพี่รู้สึกว่า มันก็นานแล้วเราจะได้เจอแฟนๆซะหน่อยนะพอถึงช่วงวัยนี้กันแล้วหลายคนต่างก็ต้องแบบว่าหนีลูกหนีสามีมาดูกันแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราก็อยากจัดให้เขาป้อนให้เขาเต็มที่แล้วมันก็ ใดๆแล้วมันก็คืองาน masterpiece อีกอันหนึ่งของพี่เจที่พี่เจรู้สึกว่า คนที่จะมาดูนี่เราจัดให้พิเศษกับเขาจริงๆ
ค่ะ
ก็คือมานั่งใกล้มาดูคอนเสิร์ตแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็จะมี เซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างที่เรารู้ว่าแฟนคลับเราต้องการ เราก็จะจัดไปอยู่ในคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ในคอนเสิร์ตจะมีเซอร์ไพรส์มี
ค่ะ
lucky draw มีอะไร
อืม
ที่เขาจะต้องไม่เคยเจอแบบนี้ใช่นั่งใกล้มันจะนั่งใกล้เสร็จมันจะมีผู้โชคดี3รอบเนี่ยมันจะมีผู้โชคดี1ใน3เท่านั้น ของแต่ละรอบอ่ะ
ค่ะ
ที่มันยิ่งกว่านั่งใกล้อ่ะมันจะนั่งอะไรล่ะยิ่งกว่านั่งใกล้เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวมันต้องมาดูนะมันต้องมาดูสำหรับแฟนคลับตัวจริงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตนี้จบเนี่ยเราจะประกาศรายชื่อจากที่นั่งผู้โชคดี
นั่งตักเหรอ อ๋อ ค่ะ
รอบละ10ท่านนั่งใกล้เสร็จพอจบคอนเสิร์ตเราจะพาไปนั่งเรืออีก
ค่ะ อ่าฮะ ฮะ เรืออะไรอ่ะ
เราจะพาไปนั่งเรืออีกรอบละ10ท่านไปนั่งเรือของพี่เจพี่เจจะขับพาไปชมพระอาทิตย์ตกที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บ้าบอ
จริง
พี่
คือบอกแล้วว่างานเนี้ยคือแบบไม่ได้สนอะไรเลย
อ้อมรู้จักพี่มา 30ปีอ้อมยังไม่ได้นั่งเลย
เนี่ยต้องนัดแล้วแหละคือคราวนี้
เฮ้ย
ก็คือจะเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับ
อะไรวะ
แฟนๆที่เจบอกอ้อมแล้วว่าครั้งนี้จัดเลยเราต้องการงาน
เฮ้ย เฮ้ย
masterpiece งานกล่องให้กับแฟนๆเพราะฉะนั้นแฟนๆที่ไปเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยคุณจะได้
ค่ะ
lucky draw รอบละ10คนไป3วันเลย
หู
30คนไปรอบละ10 10แล้วก็ใครโชคดีไปก็นั่งแล้วอ้อมคิดดูว่าบัตรเริ่มต้นราคาพี่ขาย
หู
2,500
โอ้แล้วเฉพาะค่าเรือก็เหนื่อยแล้ว
ค่าน้ำมันก็หมดแล้วแต่ว่าอยากจะคืนให้จริงๆเพราะว่าพี่เจคิดถึงแฟนคลับอยาก
ค่าเรือค่าน้ำมันก็ไปแล้วอ่ะ ค่ะ
จะมีอะไรแบบนี้ใช่ถ้าเกิดว่าโอเค
อ๋อบ้าบอ
หรือเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่สเกลใหญ่มันก็จะสนุกแบบแกรมมี่ RS แกรมมี่อะไรไปเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใหญ่ๆอันนั้นเดี๋ยวเราก็เจอเรื่อยๆอันนั้นมันก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า อืม
แต่อันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราทำเพื่อเป็นคอนเสิร์ตนั่งใกล้ให้แฟนคลับ
ส่วนตัวอะ คืออันนี้เหมือนคอนเสิร์ตสนอง need นะคะคุณผู้ฟังเท่าที่ฟังดูนะคะ
ใช่ใช่
มันเหมือนสนอง need นักร้องที่เขาอยากจัดให้กับ แฟนพันธุ์แท้ของเขาจริงๆมันก็เลยกลายเป็นนั่งใกล้ J E T R I N The Exclusive Moment เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่ในฮอลล์ตรงนั้นที่เขาบอกนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ถ้า lucky draw หวยออกเราคุณผู้ฟังเราจะไปนั่งเรือนี่รู้จักมา30 กว่าปียังไม่เคยได้แอมเลยค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วบางเรือพี่ก็แบบใครหิวก็จะมีน้ำชาเก๊กฮวยอะไรให้อย่างเงี้ยสบาย
พี่มีสามโอ้พี่รับคนเพิ่มไหม
อะ พี่จะรับอ้อมเป็น guest ช่วยเป็น navigator ให้พี่นั่งซ้ายได้ไหม
เออ
ดีไหม
คือเอาหน่อยได้ไหม
เออไปสิ
คือเดี๋ยวขอยอมกินยาแก้เมาแล้วขอลงไปด้วยคุณผู้ฟังมันน่าสนใจมากอ่ะ
ใช่แล้วเรือ ไม่เมาไม่เมาเรือวิ่งในแม่น้ำนี่จะไม่เมาคลื่นเลยใช่จะนิ่งมากใช่ครับ
เนี่ย
ก็จะมีความพิเศษให้เพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตในวันนี้ครั้งนี้คือแบบเพื่อน
ไว้
ช่วยประกาศกันต่อไปในแฟนคลับ 90 นะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีแบบนี้ใช่ตอนนี้ช่วยประกาศกันเฮ้ยมันมีแบบนี้
อ่าฮะ เออ เออ
มันหาไม่ได้อีกแล้วแล้วพี่เจคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะทำอะไรแบบที่มันเป็น
เออ
masterpiece scale นี้นะ
ค่ะ
ใช่เพราะเราก็เป็น
ค่ะ
gen 90 ไปแล้วก็จะไม่ทำอะไรบ่อยๆนะอ้อมนึกออกไหม
ค่ะ ซึ่งอย่างที่พี่เจบอกเลยคุณผู้ฟังไอคอนเสิร์ตใหญ่สเกลเล่นใหญ่เรายังเจอกันอยู่บ้างเป็นระยะระยะแหละตรงนั้นตรงนี้แล้ว
ครับ เจออยู่เจออยู่เจออยู่
มันต้องมีแต่ไอสเกลสนอง need เนี่ยคุณผู้ฟังบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกค่ะมันต้องมีองค์ประกอบที่เยอะแยะพอสมควรเลยทีเดียวแล้วอันนี้ฟังดู เหมือนคอนเสิร์ตมันจะมีอยู่3วันวันละรอบดูทุกอย่างรอบมันก็จบจบจบแต่ไอ้ที่มันไม่จบก็คือสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณผู้ฟังอย่างเป็นพิเศษนะคะสำหรับนั่งใกล้เจตริน The Exclusive Moment ที่จะเกิดขึ้นวันที่
27 28 29มิถุนาปลายเดือนนี้แหละ
นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้วันละ1รอบ3รอบด้วยกันบัตรสตาร์ทที่
ใช่ ใช่
2,500 แต่บัตรที่เราได้โชคดีที่พี่เจให้เราก็คือใบละ 6,000 จำนวน5รางวัลรางวัลละ2ใบนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจมากๆแต่ก่อนที่อ้อมจะปล่อยพี่เจไปนะคะที่เราคุยมาแป๊บหนึ่ง
ใช่
เมื่อกี้อ้อมเปิดเพลงเจ้านายไปเจ้านายคือหนึ่งในแขกรับเชิญถูกไหมคะ
ถูกต้องครับวันนี้แขกรับเชิญแบบไม่ต้องมาปิดเลยเปิดไปเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตกับแฟนคลับของเจโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้ว่าเราควรจะต้องเชิญแขกรับเชิญที่เขาอยากจะเจอแน่นอนเขาอยากเจอลูกชายเรา อันที่สองก็คือนอกจากลูกชายเราแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเชิญพี่ชายเราด้วยก็คือเจ้านายพี่โจ แล้ว คนอาจจะเคยเห็นผมขึ้นร้องกับเจ้านายกับลูกบ้างหรือกับพี่โจบ้างแต่ครั้งนี้ผมตื่นเต้นเองสตรงนี้ จะเป็นวันคอนเสิร์ตที่ขวามือเป็นลูกชายซ้ายมือเป็นพี่ชายเราจะร้องด้วยกัน3คนซีนนี้จะไม่มีที่ไหนแล้วผมว่าวันเนี้ย
ค่ะ แล้ว
วันนี้แหละวันอื่นน่าจะไม่มีละ
หน้ามาทรงพิมพ์เดียวกันเลยเนาะ
เรา ลองไปดูว่า คนไหนเป็น คนไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมมันหน้าเหมือนกันหมดเลย
หน้ามันพิมพ์เดียวกันเลยปั๊บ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 มาเรียงรุ่นกันเลยอ่ะโอ้ยพอเอ้ย
จะเป็นคอนเสิร์ตที่ สามจอสอง generation เนี่ยมาอยู่ด้วยกันมาเป็นครั้งแรกแล้วพี่เจตื่นเต้นกับซีนนี้มากเพราะว่าเราเตรียมเพลงเตรียมอะไรที่จะร้องด้วยกันก็เจ้านายก็ตื่นเต้นได้ร้องเพลงครั้งแรกกับลุงโจเขาไม่เคยขึ้นเวทีกับลุงโจ
โอ้
เจ้านายจะเรียกพี่โจว่าลุงโจ
ใช่นายก็จะต้องเรียกว่าลุงโจจะเรียกพี่โจคงไม่ได้เดี๋ยวจะซ้ำกับพ่อ
ไม่ได้ต้อง เดี๋ยวจะซ้ำกับพ่อใช่
โอ้ย
ก็เป็นซีนเนี้ยที่อยากให้ทุกคนมาเก็บความประทับใจด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันคงจะไม่ได้เห็นบ่อยๆเพราะแต่ละคนตอนนี้ก็อย่างพี่โจแกก็มีหนทางของการทัวร์อะไรของคอนเสิร์ตแบบเจ้านายก็กำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่ปีนี้คงจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆของเจ้านายเป็น next episode ของเขานะครับก็
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นซีนที่ คงจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วล่ะใช่
ซึ่งอันนี้คือไฮไลท์หนึ่งอัน เมื่อกี้ก็พูดไฮไลท์ไปแล้วเรื่อง
ใช่
Lucky Draw อันนี้ก็เป็นไฮไลท์บนโชว์ เราไม่กล้าถามอะไรเยอะ เดี๋ยวจะกลายเป็น spoil ไปทั้งหมด ปิดท้ายถ้าจะให้พี่เจฝากอะไรกับคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากนะครับเป็นคอนเสิร์ตนั่งใกล้ J E T R I N เนี่ยอันนี้เป็นคอนเสิร์ต masterpiece เป็นผลงานที่เราตั้งใจและเสิร์ฟให้กับแฟนๆของพี่เจ hardcore โดยตรงใครที่สละเวลามาได้
ค่ะ
เข้าใจว่าแฟนคลับโตๆกันนะตอนนี้หน้าที่การงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีลูกมีสามีมีอะไรที่แบบเฮ้ยขอลามาสักวันอันนี้อย่าพลาดพี่เจบอกเลยว่าอันนี้อย่าพลาดถ้าพลาดอันนี้อีกนานอีกนานมากให้มาสนุกกันนะเราจะมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันเพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้มันไม่ใช่พี่เจคนเดียวมันเป็นพวกเราทุกคนที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตาและคำว่านั่งใกล้อ่ะเดี๋ยวมาพิสูจน์ว่าใกล้ขนาดไหนนะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เจวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ เวลากับอ้อมมาพอสมควรเลยเป็นแบบเกือบ
Thank you all.
20 นาที รวมทั้งบัตร คอนเสิร์ตที่กำลังให้ผู้อ้อมด้วยนะคะ
Thank you. ได้เลยผมมาฝากบัตรให้ไปดูกันนะไปเชียร์กันด้วยนะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ได้บัตรรอบแบบที่อ้อมได้แจกแล้วเป็น lucky draw ก็ใช้สิทธิ์เดียวกันได้ถูกไหมคะ
แน่นอนคนที่จะได้บัตรที่ผมเอามาเล่นเกมหรืออะไรกันกับคืนนี้คุณก็มีสิทธิ์เป็น
ต้องได้
lucky draw แล้ว lucky draw ที่หนึ่งคนต่อหนึ่งรอบไอ้ lucky draw ข้างในคอนเสิร์ตเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงได้ก็สนุกแต่ถ้าผู้ชายได้นี่ฮาเลยนะ ลองดูละกัน
ลองดู ลองดูแล้วกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
ลองดู ลองดู
นะคะ เรียกว่าเป็น
ใช่ใช่
คอนเสิร์ตที่มีทั้งในคอนเสิร์ตและหลังคอนเสิร์ตนะคะ
ใช่ ใช่
เต็มรูปแบบจริงๆกับนั่งใกล้ J E T R I N The Exclusive Moment วันนี้ขอบคุณพี่เจมากๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีทุกคนนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจ
thank you น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ส่วนคำถามค่ะคุณผู้ฟังง่ายมาก ไม่ได้ยากเลย บัตรคอนเสิร์ตราคา 6,000 จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ คำถามมีอยู่ว่า คอนเสิร์ตของพี่เจที่เราพูดกันเมื่อกี้แปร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 เอาชื่อเต็มจริงๆ ใช้คำว่าชื่อเต็มนะ ชื่อเต็มจริงๆ คืออะไร ส่งมาที่แอปพลิเคชัน